ลวดลายปูนปั้นตามวัดต่างๆนะครับเนี่ยช่างเขาจะปั้นอย่างเงี้ยฮะ อ๋อนี่เราฝีมือเราเหรอครับเนี่ย
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อนี่ที่ไหนครับเนี่ย
วัดป่าแดดครับ
ครับอืม
วัดป่าแดดแถวภูธรภาคห้านะครับ
ครับ
อันนี้
อ๋อ
จบวาดรูปมาครับ
จบวาดรูปใช่ไหมฮะทางศิลปะ
ครับผม
อ๋อมาออกแบบลวดลายปูนปั้นอย่างนี้นะครับ
ครับผม ดูของเก่าครับ
ดูของเก่าแล้วก็มาเทียบแล้วก็ฝึกทำ
ครับผม ครับผมครับผม
อืม
มีวัดพระสิงห์บ้าง ลำปางหลวงบ้าง
ครับ
ครับผม
คือเราก็คือทำพวกครุฑพวกอะไรพวกนี้พวกนี้ทำไหมฮะ
ครับผมครับผม
ปั้นปุปั้นหน้าปั้นอะไรได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อืม พอดีวันนี้ก็มาเจอช่างนะครับช่างที่เขาปั้นปูนนะออกแบบลวดลายปูนปั้นตามโบราณสถานแล้วก็ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ เห็นพอดีนะมาที่วัดเจดีย์หลวงครับก็เลยมาดูเขาปั้นนะปั้นสดๆเลยครับ อันนี้คือปูนใช้ปูนอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นปูนตำครับ
ปูนตำ
ครับผม
อื
เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีปูนซีเมนต์ก็คือใช้ไอ้ปูนขาวตัวนี้แหละก่อฉาบ
ม ครับ ปูนหมักใช่เขาเรียกว่าปูนหมักไหม
ครับผมครับผม ก่อฉาบก็คือใช้ปูนตัวนี้แหละ
อ๋อ ครับ